คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีกันแล้วนะครับ คริสต์มาสยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องสื่อสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับวันนี้จึงพาท่านผู้ฟังทุกท่านครับในธีมของ The Spirit of Christmas ครับจะเลือกเสพสื่อคริสต์มาสตัวไหนดีอย่างไรดีนะครับแน่นอนครับเมื่อพูดถึงสื่อผมสโคปให้มันแคบลงไปอีกครับเราพูดถึงบทเพลงในวันพระคริสตสมภพครับแล้วก็ภาพยนตร์นะครับบทเพลงในวันพระคริสตสมภพเนี่ยก็จริงๆแล้ว ถ้าเรา กลับย้อนคืนไปสู่วันคริสต์มาสแรกนะครับนั่นก็คือวันที่พระเยซูเจ้าประสูติเนี่ยแน่นอนนะครับไม่มีใครเห็นหรอกครับแต่ว่าน่าจะสอดรับแล้วก็ตรงกับประเด็นของ บทเพลงครับที่ถูกแต่งขึ้นนะครับโดยคุณพ่อบาทหลวงนะครับชาวออสเตรียนะครับเขาชื่อว่าโจเซฟโมแต่งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ครับในชื่อบทเพลง Silent Night นะครับซึ่งผมเชื่อว่าค่ำคืนแรกน่าจะได้บรรยากาศแบบบทเพลงนี้แหละครับแต่จริงๆแล้วนะครับการนำบทเพลงเข้ามาใช้ประกอบในเทศกาลพระคริสตสมภพหรือในวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับก็คงมีหลายตำราที่พูดถึงนะครับแต่ทุกตำราที่พูดถึงก็คงพูดเป็นเรื่องเดียวกันก็คือว่าแน่นอนนะครับก็มีเพลงในแบบคลาสสิกมีเพลงในแบบส่งเสริมความเชื่อนะครับแล้วแน่นอนครับศิลปินดังๆเป็นต้นฝั่งภาคยุโรปเนี่ยครับก็ปรารถนาครับที่จะมีอัลบั้มพิเศษที่เป็นอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มคริสต์มาสเลยนะครับผมก็ติดตามดูนะครับอยู่หลายๆท่านเหมือนกันก็พบถึงเรื่องราวที่ฝากไว้ในบทเพลงมีเขาเรียกว่า tradition song นะครับเป็นเพลงที่แบบเราได้ยินได้ฟังแน่ๆอย่าง Joy to the World นะครับคือได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะครับแล้วก็พวก Jingle Bell หรือ Hark the Herald Angels Sing หรืออะไรต่างๆนะครับถ้าเรื่องเพลงนี่ผมมีความเชื่อว่ามันหลากหลายนะครับแล้วก็อาจจะสรุปไม่ง่ายนักนะครับแต่บทเพลงที่ใช้เตือนความรู้สึกของเราเกี่ยวกับวันพระคริสตสมภพนั้นก็เป็นบทเพลงที่หลายๆครั้งก็บ่งบอกถึง กลิ่นแล้วก็เรื่องราวของพระคริสตสมภพนั่นก็คือความรักการให้สันติสุขนะครับและผมก็พบเห็นบทเพลงแบบนี้เป็นจำนวนมากครับแต่ว่าอยากจะมาเล่าถึงบทเพลงที่ชื่นชอบนะครับในปีนี้ก็ได้ฟังหลายๆบทเพลงที่ศิลปินได้ออกมานะครับทั้งอาจจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่ก็สุดแล้วแต่ครับผมได้ฟังผลงานของคุณจอร์จ ทูเนอร์นะครับเขาเป็นนักร้องฝั่งฟากคันทรีนะครับแล้วก็มีบทเพลงที่ชื่อว่า King Size Manger นะครับบทเพลงนี้พูดถึงว่ามีหนังสือครับที่ได้ถูกเขียนไว้เนิ่นนานและเกี่ยวกับชายคนหนึ่งครับว่าเขาเนี่ยเป็นประกาศกนะที่จะมากอบกู้โลกมนุษย์ของเราครับเขาจะเกิดขึ้นในครรภ์ของหญิงที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็แผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่เขาจะกำเนิดเนี่ยเขาจะได้ชื่อว่าเป็นทั้งบุตรของพระเจ้าแล้วก็เป็นทั้งบุตรของมนุษย์นะครับหญิงคนนั้นที่ตั้งครรภ์ของเด็กคนนี้เขาจะเรียก เด็กคนนั้นในชื่อว่าพระเยซูนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะได้ยินคำว่าเอมมานูเอลก็แปลว่าพระเจ้าสถิตกับท่านนะครับ ในบทเพลงยังบรรยายต่อไปครับว่ามีเนินเขาของเบธเลแฮมเนี่ยนะครับซึ่งไม่มีที่พักเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้ที่แท้จริงแล้วเนี่ยชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปนะเขาจะไม่เหมือนในยุคที่เขาหาที่พักไม่มีเพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์แต่ว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่นอนอยู่บนผืนฟางหลังหญ้านะครับบรรดานายชุมพาบาลเนี่ยก็จะมองไปที่ฝูงแกะของเขานะครับแล้วก็ขณะนั้นเองเนี่ยก็จะมีเทวดาเนี่ยมาปรากฏนะครับอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าอย่ากลัวเลยเนี่ยพระแมสสิอาเนี่ยได้เกิดขึ้นในวันนี้แล้วนะพวกเขาก็จะตรงไปที่นั่นนะครับแล้วก็จะพบเด็กคนหนึ่งพันผ้าอยู่แต่เมื่อพบแล้วนะครับก็อย่าลืมที่จะคุกเข่าแล้วก็สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงถือกำเนิดมาในวันนี้ด้วยนะครับบทเพลงยังพูดต่ออีกครับว่าในที่เบธเลแฮมนั่นเองเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เหมือนกับ สวมมงกุฎแห่งการเป็นกษัตริย์เนี่ยแต่ว่า ไม่ได้เป็นมงกุฎในแบบกษัตริย์ทั่วๆไปครับแต่ว่าเป็นมงกุฎของความยากจนเป็นมงกุฎของประชาชนคนธรรมดาแต่ว่าพระองค์นั้นเสด็จมาบังเกิดณค่ำคืนนั้นนะครับเรื่องราวของบทเพลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบ่งบอกถึงประวัติของวันพระคริสตสมภพครับซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะพบเห็นในบทเพลงที่เราฟังนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับในส่วนของภาพยนตร์นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับถ้าเกิดท่านผู้ฟังลองเปิดพวกแอปสตรีมมิ่งภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix เนี่ยนะครับก็จะเจอการ์ตูนเรื่อง Robin Robin ครับก็จะเป็นหนังจากฝั่งภาคอังกฤษนะครับในปีนี้เองก็เป็นเรื่องราวของพระคริสตสมภพโดยอ้อมๆนะครับหรือว่าจะมีเรื่อง A Boy Called Christmas นะครับก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ Christmas on Wheels นะครับแล้วก็ The Fight Before Christmas เอกบิดคริสต์มาสนะครับ The Crescent of Christmas หรือว่าจะมีบางเรื่องที่แบบใช้เหตุการณ์สถานการณ์ของคริสต์มาสอย่าง Love Hard นะครับหรืออย่างหนังไทยนี่ก็มีนะครับรักแห่งสยามก็ใช้ช่วงคริสต์มาสเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแยกให้ชัดๆเนี่ยก็คือว่าภาพยนตร์หรือสื่อที่อ้อมๆแต่ใช้บรรยากาศกลิ่นเหตุการณ์หรือเรื่องราวของคริสต์มาสเพื่อโยงใยไปถึงความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสกับอีกประเภทหนึ่งคือว่ากันตรงๆเลยครับผมอยากจะแนะนำเรื่องหนึ่งครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่ตราตรึงแล้วก็เวลาที่คริสต์มาสเมื่อไหร่ครับก็จะถูกนำกลับมาฉายทุกๆครั้งเลยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่อง The Nativity Story นะครับภาษาไทยใช้คำว่ากำเนิดพระเยซูครับก็เป็นหนังที่ออกฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็หลายปีมาแล้วทีเดียวนะครับแต่เรื่องราวไม่เป็นเรื่องของที่ล้าหลังเพราะว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องประวัติการประสูติของพระกุมารเยซูเลยจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ภาพยนตร์พยายามจะทำก็คงเป็นเรื่องของการที่ความยากลำบากครับของการที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะมาประสูติการปกป้องแม่พระของท่านนักบุญยอแซฟหรือเรื่องราวการประสูติของพระองค์จากบทเพลงเมื่อกี้เนี่ยครับฟังฟังดูแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอืมมันมีเหมือนกับแฟนตาซีหน่อยๆนะแต่ว่าคริสตชนก็จะฟังเรื่องราวของพระคัมภีร์จากเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็จะมีถ้าเราเปรียบเทียบนะครับก็จะมีเหมือนกับมีตัวละครหลักมีตัวละครรองมีตัวละครที่เป็นองค์ประกอบนะครับตัวละครหลักแน่นอนก็คือองค์พระเยซูเจ้าที่จะมาประสูติแม่พระแล้วก็นักบุญยอแซฟนะครับส่วนตัวละครรองๆที่เป็นสีสันก็ตั้งแต่เทวดามาแจ้งข่าวแก่คนเลี้ยงแกะนะครับแล้วคนเลี้ยงแกะก็มานมัสการองค์พระเยซูเจ้าแล้วจริงๆแล้วยังมีอีกฉากหนึ่งครับก็คือว่ากษัตริย์เฮโรดครับก็คือได้รับทราบจากการทำนายนะครับของบรรดาปราชญ์แห่งทิศบุรพาหรือจะเรียกพญาสามองค์ก็ได้นะครับหรือคนเหล่านี้ครับเขาก็มาติดตามดวงดาวแล้วก็ทราบว่าจะมีบุคคลสำคัญมาบังเกิดจะมาประสูตินะครับแต่เขาดันเข้าไปถามกษัตริย์เฮโรดนะครับซึ่งต่อไปบุคคลเหล่านี้ก็คือบรรดาพญาสามองค์นะครับแล้วก็ที่สุดแล้วกษัตริย์เฮโรดได้ฟังพญาสามองค์บอกว่ามีคนที่ยิ่งใหญ่มาประสูติจะไปนมัสการเนี่ยกษัตริย์เฮโรดก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปนมัสการด้วยนะให้กลับมาบอกพระองค์นะครับแต่ที่สุดแล้วพญาสามองค์นั้นก็ไปพบพระกุมารเจ้าแล้วก็ไม่ได้กลับมาบอกนะครับเพราะว่ารู้ว่าเมื่อกลับไปบอกแล้วกษัตริย์เฮโรดก็จะฆ่าองค์พระเยซูเจ้าหลังจากวันคริสต์มาสจะมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกมากมายครับแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้เราอาจจะฟังในฐานะที่ เป็นคนทั่วไปนะครับ ก็จะรู้สึกว่าอืมมันมีความเป็นแฟนตาซีนะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจุดหลักใหญ่ใจความสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่พระเยซูเจ้ามาประสูติเป็นมนุษย์ การที่สวรรค์กับโลกของเรานั้นเชื่อมโยงกันจากการประสูติของพระองค์ครับ นั่นจึงเป็นข่าวดี นั่นจึงเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าคริสต์มาสที่แท้จริงหรือ The Spirit of Christmas นะครับ พระวาจาในวันนี้จึงอยากจะนำของท่านนักบุญลูกาครับ ที่ถูกโรยไว้ที่ปกของ ดี วี ดี นะครับ ของภาพยนตร์เรื่องกำเนิดพระเยซูหรือ The Nativity Story นะครับ มาจากนักบุญลูกาบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อสิบหกครับ เป็นถ้อยคำที่บอกว่าไปเบธเลแฮมกันเถิด ท่านจะได้พบพระกุมารพันผ้าอยู่ในรางหญ้าพระเยซูเจ้าประสูติที่เมืองเบธเลแฮมครับ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแม่พระแล้วก็นักบุญยอแซฟ เพราะว่าต้องกลับไปจดทะเบียนสัมมโนประชากรแต่ไม่มีที่พักอาศัยครับ เรื่องราวมีดราม่านิดหน่อย แต่ว่าในความดราม่านั้นนะครับ มันทำให้เราเห็นความรัก การอดทน ความเพียรทน ความพยายาม เทศกาลคริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลที่กระทบใจของทุกๆคน และเมื่อเราเข้าไปสู่ The Spirit of Christmas หรือคริสต์มาสที่เข้าไปสู่หัวใจใจกลางความรู้สึกความเข้าใจ เราจึงพบว่าคริสต์มาสไม่ใช่เป็นเทศกาลเท่านั้น ไม่ใช่เป็นวันวันเดียวเท่านั้น แต่เป็นชีวิตในทุกๆวันที่เราควรจะหยิบยกมาเป็นการก้าวเดินของเราในทุกๆวันด้วยนะครับ หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่า หยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สัปดาห์หน้ารายการใกล้ๆวันคริสต์มาสเลยครับ เราน่าจะพูดกันเรื่องคริสต์มาสให้ชัดเจนฟันธงว่าที่สุดแล้ว The Spirit of Christmas คืออะไรนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ